ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้พ่อน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนมีนาคมนะครับ 2565 วันนี้ก็จะมาพูดถึงการบำเพ็ญธรรม การบำเพ็ญธรรมนะครับ อันนี้เขาทำไว้ดีเนี่ยความแตกต่างเนี่ย การบำเพ็ญธรรมของแต่ละยุคก็เหมือนกับการหุงข้าวนะครับ ถึงแม้วิธีการจะต่างกัน แต่ก็ทำให้ข้าวสุกเหมือนกันนะครับ ยุคนี้ ยุคปัจจุบันนะก็เปรียบเหมือนเราใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นยุคก่อนก็เหมือนกับการใช้ เตาอั้งโล่ใช้ฟืน ถ้า เก่าไปอีกก็อาจจะไม่มีหม้อก็มีกระบอกไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะครับ มันจึงต่างกันไง ตอนนี้เรา ยุคนี้มันเป็นยุคถึงยุคอัตโนมัติแล้ว เราโชคดีแล้วคนก็เยอะด้วยทำงานกันเป็นหมู่กลุ่ม ถ้าจะบำเพ็ญในยุคปัจจุบันเนี่ย มันต้อง ทำงานกันแบบว่า ใช้เครื่องมือช่วยนะครับเครื่องมือช่วยเหมือนแต่ละยุคอะที่เปรียบเทียบอะ เริ่มต้นอะ จะบำเพ็ญธรรมเนี่ย เราชาวพุทธเนี่ยโชคดีพระพุทธเจ้า สอนให้เรารู้ว่า มันมีภพภูมิต่างๆถึง31ภพภูมินะครับตอนนี้ถ้าเราแล้วก็ ให้คนทำบุญให้รู้บ้านเดิมคือแดนนิพพานน่ะ บ้านเดิมแต่นี้เรามานานเราก็หลงเนาะไม่รู้ทาง ถ้าเรารับธรรมะเราก็จะถ้าเราอยากจะกลับนิพพานน่ะทำบุญนิพพานปัจจโยโหตุเนี่ยเราอยากกลับเราต้องขอรับธรรมะนะครับขอรับธรรมะก็คือการรับวิถีธรรมเนี่ยก็คือทางของธรรมะ เพราะกายสังขารเราเนี่ยมีจิตเป็นธรรมะมีกายสังขารเนี่ยเป็นธรรมชาติ รับธรรมะแล้วก็จะกลับได้เพราะอะไร เพราะรับธรรมะแล้วก็ได้รับทางสถานธรรมเนี่ย สังเกตดูตรงนี้นะครับเนี่ย จะไม่มีเหมือนข้างล่างข้างล่างนี่เปรียบเหมือนคนที่ไม่รับธรรมะนะครับไม่รับธรรมะก็จะติดที่ กิเลสกรรมวิบากเหมือนขยายภาพให้ใหญ่ก็คือภาพนี้นะครับ กิเลสวัฏฏะกรรมวัฏฏะวิบากวัฏฏะนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเรารับธรรมะแล้วเนี่ย เราไม่ตั้งปณิธานเพิ่มอีกข้อหนึ่งคือไม่ตั้งปณิธานมหาอภัยทานเอากิเลสกรรมวิบากออก มันก็จะบำเพ็ญธรรมลำบากเหมือนกับยุคก่อนเลยเพราะว่าอุปสรรค เนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์มีจุตูป มี เจโตปริยญาณเนี่ยพระองค์รู้ไงรู้เหตุรู้ผลรู้อดีตรู้ปัจจุบันรู้อนาคต รู้ว่าวิบากกรรมเนี่ย มันยังตามมา จึงต้องให้พระที่ต้องการจะหลุดพ้นเนี่ยหนีไปอยู่ป่าหนีอยู่ถ้ำอยู่เขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำเป็น วัดซึ่งเป็นเขตอภัยทาน แต่ยุคเนี้ย เป็นยุคที่เบื้องบนเมตตาให้ผู้หญิงได้มีโอกาสได้ศึกษาธรรมแล้วก็ผู้หญิงก็จะออกไปอยู่ในป่าเหมือนผู้ชายไม่ได้ ก็เบื้องบนก็เมตตาให้อยู่ในครัวเรือน จึงให้ วิธีการมาคือเอา กิเลสกรรมวิบากออกจากชะตาชีวิตวันนี้ก็จะ มาอธิบายว่ามันออกได้ยังไงอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันออกได้ยังไง คือปกติแล้วเนี่ย ไอ้กิเลสเนี่ย มันมีเป็นอนุสัยกิเลสนะครับเขามันยาวเขาก็เลยละไว้ในขันธ์ที่เข้าใจ มันมีแค่เพียงอนุสัยหรือความเคยชินน่ะ เมื่อวิบากมันมาคือผู้อื่นนะมาใช้หนี้เรา มันทำให้เราเกิดกิเลสแล้วสร้างกรรม ถ้าไม่มีผู้อื่นมาใช่ไหมไม่มีผู้อื่นมาใช้หนี้เราอ่ะ มันก็จะไม่เกิด ฉะนั้นที่ว่าเอากิเลสออกได้เนี่ยคือกิเลสที่เอาออกเพราะว่าเราอะไรเพราะเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วเนี่ย ลูกหนี้เขาไม่มาใช้หนี้เราไง พอเขาไม่มาใช้หนี้เรา มันเปรียบเหมือน บ้านเราเนี่ย จังหวัดของเราเนี่ยไม่มีโรงไฟฟ้ามีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า พอกระแสไฟฟ้ามาเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ทำงานได้อะ เหมือนตัวเราอะถ้าวิบากไม่มาเนี่ยเราเจอหน้าใครเราก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไรอะเฉยๆแต่ถ้าเป็นคู่กรรมคู่เวรอะมาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยพอใจไม่พอใจกับคนคนเนี้ยเพราะว่ามาชดใช้กันไง ถ้าไม่มาชดใช้กันมันก็จะเห็นแล้วเฉยๆไม่ใช่ว่ามันเห็นทุกคน เปรียบเหมือนโทรศัพท์อะถ้าไม่มีใครโทรมาของเรามันก็เฉยๆอะ ที่ว่าเอาออกได้ก็คือเราแก้ที่ต้นเหตุไงคือตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยเอา ตัดวิบากไปเลยพอตัดแล้วมันก็ไม่มามันก็จึงสองอย่างนี้มันจึงไม่เกิดไง ก็เลยเขียนรวมกันไว้สั้นๆว่า พอรับธรรมะตั้งปณิธานมหาอภัยทานก็เอากิเลสกรรมวิบากออกได้ อันนี้ทางสถานธรรมทำให้นะครับไม่ใช่ทำเอง ถ้าทำเองเนี่ยมันก็ต้องไปยุคเก่า ไม่มีเครื่องมือช่วย ก็เป็นยุคเก่าเป็นโบราณนะครับเป็นโบราณเพราะอะไรเพราะยุคก่อนเนี่ย ทำไมยุคก่อนก่อนผู้หญิงจึงบำเพ็ญธรรมไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีวิธีการไม่มีเครื่องมือช่วยไงเนี่ยตรงนี้เราจึงใช้เครื่องมือช่วยจึงทำได้ แล้ว วิบากกรรมเนี่ย มันทำให้ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาต้องรักษาศีลถึง150ข้อแล้วก็วินัยอีกจนครบ227ข้อถ้าเป็นพระผู้หญิงอ่ะภิกษุณีเนี่ยต้องใช้320อ่ะถึงจะป้องกันวิบากได้ วิบากนี่มันแรงมากนะครับถ้ามันมาเนี่ย เปรียบเหมือนที่ผู้น้อยบอกที่ทางเชียงใหม่บอกว่าเหมือนพันไฟฟ้า 1,200 โวลต์น่ะช็อตทีเดียวตายเลย อย่างเงี้ย ฉะนั้นเราก็รีบ รับธรรมะก็รีบไปขอให้สถานธรรมอ่ะ ขอตั้งปณิธานอีกข้อหนึ่งเพื่อเอากิเลสกรรมวิบากออก เขาเอาออกได้จริงเพราะเราต้องมั่นคงในศรัทธาที่เขาคือบางอย่างจะพูดตรงๆบอกตรงๆมันก็เหมือนเป็นการบังคับยิ่งคนก็ยิ่งไม่เชื่อ เหมือนเวลานี้ที่ผู้น้อยเปรียบว่าคาแคร์ล้างรถให้สะอาดได้เดี๋ยวนี้คนไม่จำเป็นต้องล้างรถเองเลย ก็เหมือนไอ้กิเลสกรรมวิบากเราไม่จำเป็นต้องไปชดใช้กันแบบเก่าแล้ว เพราะว่าชดใช้แบบเก่านานเป็นร้อยร้อยพันพันชาติอะ วันนี้เรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญไง เรามีฐานะทั้งลูกหนี้และเจ้าหนี้ที่มาทั้งชดใช้ทั้งทวงหนี้กัน ตอนนี้เบื้องบนก็ให้ปริศนาว่าเปิดโอกาสให้ทวงหนี้กันเต็มที่เลย ตอนนี้มัน เราจะทวงหนี้ใช้หนี้กันแบบเก่าหรือจะแบบใหม่อะเลือกได้สองวิธี เหมือนที่ขอพระอาจารย์อะวิธีใหม่ทำไงอะวิธีใหม่ก็คือให้อภัยกันไงพอให้อภัยกันแล้วมันก็จบได้แบบฉับพลันรวดเร็วด้วย ตรงนี้มันจะรวดเร็ว ขอให้มั่นใจในธรรมะนะครับเพราะธรรมะเนี่ยเป็นธรรมะจริงสัจธรรมจริงแล้วก็มีพระองค์การสวรรค์ ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีพระองค์การไง หลายๆคนยังบอกว่าสมัยก่อนทำไมทำไม่ได้มีฤทธิ์ขนาดพระพุทธเจ้าพระอานนท์ ไม่ใช่พระโมคคัลลามีฤทธิ์ทำไมทำไม่ได้ก็เขาไม่มีพระองค์การ ลองเปรียบเทียบดูนะครับถามว่าจะฉุดช่วยวิญญาณจากยมโลกถามว่าเมื่อก่อนเขาทำได้ไหมไม่ได้ถอนชื่อจากบัญชียมโลกเขาก็ไม่ได้ เพราะอะไร ไม่สามารถทำด้วยฤทธิ์ตรงนี้มันต้องอาศัย อย่างนี้เขาโบราณเขาเรียกบุญญาฤทธิ์อ่ะ คือต้องมีพระองค์การลงมาไง ที่คุณน้อยเปรียบเทียบเหมือนว่า ในหลวงอ่ะนิรโทษกรรมให้นักโทษนักโทษออกจากคุกได้อ่ะ ไม่ใช่ว่ามีกองทัพบกเรืออากาศแล้วไปปล้นนักโทษในคุกอ่ะ ไม่ได้เห็นไหมต่างกันนะกองทัพที่เขามีฤทธิ์มากใช่ไหมแต่เขาเอานักโทษออกมาไม่ได้แต่พระองค์การในหลวงบอกปล่อยไปเลยปีนี้พระราชพิธีสำคัญ 50,000 80,000 ออกมากันได้เฉยเลยครับ ตรงนี้จึงบอกว่าเปรียบเทียบให้พยายามเปรียบเทียบให้อาวุโสเข้าใจว่า มันทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆถ้าเราเชื่อใบคำขอใบแรกเราก็ต้องเชื่อใบที่สองต้องเชื่อใบที่สาม การโปรดสามโลกมันจึงง่ายสะดวกสบาย ครับวันนี้ถ้า คือปกติหลายคนก็ฟังแล้วฟังอีกก็ว่าซ้ำๆวนๆก็คือที่พูดอย่างเงี้ยพูดบ่อยๆเพราะอะไรมันยังมีคนใหม่ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะบังเอิญเขาเข้ามาเจอคลิปใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะได้ไอเราฟังหลายหนเราอาจจะเบื่อ ก็ถ้าเราเบื่อเราส่งให้คนอื่นฟังครับถ้าเขาเกิดเป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยเขาให้อภัยได้เราก็จะได้ปลอดภัยไง ลูกหลานเราก็จะได้ปลอดภัย ไม่ต้องมาทวงหนี้ใช้หนี้กันไอ้การทวงหนี้อ่ะมันง่ายนะครับอาจารย์พ่อถ้าการทวงหนี้เนี่ย เราตัดภพตัดชาติถ้าเขามาใช้เนี่ยมันมาใช้หนี้เราอ่ะเราต่อภพต่อชาติ แต่เราชาตินี้เราไม่อยากเวียนเกิดเวียนตายเราอยากกลับแล้วอะ ฉะนั้นเราต้องเสียสละ เราก็ต้อง ถ้าเป็นเจ้าหนี้ที่อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยเราก็ทำบุญตอนนี้ที่พูดในคลิปก่อนบุญมันมี3แบบ บุญวาสนาบุญกุศลแล้วก็บุญใช้หนี้ เราก็ทำแต่2อย่างกันสมัยก่อน เราต้องจับใจความของพระอาจารย์ให้ดีๆพระอาจารย์มาบอกว่าลูกหนี้มาดึงจีวรขาดหมดตั้งแต่รับธรรมะมาไม่มีใครใช้หนี้เลย บางคนก็บอกโอ้ยฉันทำบุญมาจนแทบจะหมดเนื้อหมดตัว ทำงานธรรมะหัวปักหัวปั๊มทำไมพระอาจารย์มาบอกว่าเจ้าหนี้ยังไม่ได้รับอ่ะ น่าสงสัยไหมครับ ไม่ต้องสงสัยครับวันนี้ชี้แจงได้ถ้าท่านอยากรู้ตรงนี้ต้องฝึกนะครับ ฝึกเจโตปริยญาณถ้าท่านได้เจโตแล้วอธิษฐานเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่ามันเป็นไงเป็นไงมายังไงใครไม่เชื่อให้ฝึกเจโตนะครับจะได้รู้อดีตปัจจุบันอนาคต ฉะนั้นบุญแบบใหม่คือต้องทำผ่านใบคำขอทำกับที่สถานธรรมนี่แหละแล้วก็ผ่านไปเป็นบุญใช้หนี้ คือที่เราเคยได้ยินว่าทำบุญไม่หวังผลแล้วได้บุญมากอ่ะเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้แบ่งให้ใครไง ฉะนั้นถ้าเราทำบุญใช้หนี้เนี่ยมัน มันให้เขาไปเลยมันไม่กลับมาอีกอ่ะ มันก็หมดจริงๆแต่มันแล้วแต่ความคิดเห็นแล้วแต่ความเชื่อถือนะครับ อาจารย์พ่อเนี่ยท่านเข้าใจท่านก็อยากให้คนได้ทุกคนได้ให้อภัยซึ่งกันและกันท่านไปทุกแห่งท่านก็มีสโลกว่าโกรธคือไฟอภัยคือน้ำปล่อยวางคือลมหนักแน่นคือดินท่านไปปูพื้นฐานไว้ทุกสถานธรรมในเครือของท่านนะ คุณน้อยไปเก็บงานบอกว่า เราแสดงเจตนาแบบที่มิพักบอกไว้อะเจตนาต่อเบื้องบนว่าเราศรัทธาธรรมะจริงทำชำระปณิธานข้อแรก จะมั่นคงในศรัทธาเนี่ย จากนั้นก็ตั้งปณิธานสิ สร้างบุญ ใช้หนี้ ทุกคนทำหมดครับเพราะทุกคนก็ไม่อยากให้เราเป็นหนี้เขาก็เป็นหนี้เราอ่ะก็ทำหมดทุกคนนะครับ ตอนนี้ไม่มีอุปสรรคแล้วนะครับเพราะว่ามาเตียนซื่อมาบอกว่าตั้งเป็นปณิธานส่วนตัว ข้อแรกตั้งเป็นปณิธานมหาพยทานแสดงแล้วว่าเรา รับธรรมะเรามีเมตตาและแผ่เมตตาแต่เราใช้เครื่องมือนี่มันถึงทุกที่แน่นอน ตั้งปณิธานมหาพยทาน1ข้อ ข้อ2ก็ตั้งปณิธานว่าบุญที่เราทำในอาณาจักรธรรมสถานธรรมสร้างสถานธรรมอะไรเนี่ย เป็นบุญใช้หนี้ให้เจ้าหนี้นายเวรของเราเพื่อลด แบ่งเบาพระอาจารย์ที่ว่าเจ้าหนี้จะได้รับบุญตรงนี้ แล้ว เมื่อตรงนี้โครงการตรงนี้สำเร็จเนี่ยโลกก็จะสันติภาพครอบครัวก็จะปองดอง เพราะว่า พอพญามารอสูรเจ้าหนี้ทั้งหมดพอได้รู้ว่ามีโครงการอย่างนี้ เขาก็ดีใจโอ้เขาได้รับหนี้แล้วไม่ต้องมาขย่มเขย่าอะไรให้เราใช้หนี้เขาแล้วนะครับไม่ต้องมาเขย่าโลกให้โลก แผ่นดินไหวหรือว่ามีโรคอะไรเนี่ยการลดภัยพิบัติที่แท้จริงคือการตั้งปณิธานมหาภัยทานนะครับเพราะว่า ภัยต้องต้านด้วยอภัยนะครับถ้าตรงประเด็นสุดๆก็ต้องอย่างนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาวุโสทุกท่านนะครับที่ดูมาใช้เวลาเยอะและหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัยขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ